สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ พบกันกับ EP นะครับนะนาทีครับบอกจะแล้วครับ ถ้าได้เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับวันนี้ครับมีข่าวด่วนโอ้โห เรื่องสาวผมแดงนะ สาวผมแดงนะครับ ที่มีประเด็นดราม่าต่างๆนานาที่มันเกิดขึ้นในโลกโซเชียลตอนนี้ FC ครับ นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงนะครับ สาวผมแดงคนที่ขึ้นไปอยู่ในศาล ที่สำลีนะครับสำลีได้ ให้ขึ้นไปอยู่บนศาลแล้วคนนี้ที่ผมเคยพูดที่หน้าศาลใครจำได้ไหมครับ ช่องเก่า ว่าผู้หญิงคนนี้นะครับเป็นคนส่งข่าวนู่นนี่นั่นนะครับ ถ้าใครจำความได้นะครับนะก็วันนี้สิครับ ผมรู้แล้วตาสว่างโล่เลย ตาสว่างโล่เลย ที่แท้ครับนะ สาวผมแดงเนี่ยครับนะ เป็นคนที่จะให้เงิน โอนตังมาให้ตา นะครับ ผมแดงให้ตาให้จะโอนตังให้กระตา200,000ให้เลิกทำ YouTube ในสี่ จะโอนตังให้ตา200,000ให้เลิกทำ YouTube พูดง่ายคือเหมือนจะเอาเงินมาฟาดหัวตาไอ้สิครับนะครับ คือ ไม่ใช่ว่าคุณมีเงินแล้วคุณจะทำอะไรก็ได้ ไม่ใช่ครับสาวผมแดง ย้ำนะครับว่าเป็นเพียงแค่นิทานเป็นเพียงแค่สิ่งที่มโนขึ้นมา ผมทราบข่าวเรื่องนี้มาผมอึ้งเลยนะครับ ดีครับ นะที่ตากับน้าไม่เอา เรื่องคือมันเป็นเรื่องครอบครัวเขานะครับสี่ คุณไม่ใช่ว่าคุณจะมีเงินแล้วคุณจะไปฟาด เขาเอาเงินฟาดหัวเขา200,000แล้วจะให้เขาเลิกทำ YouTube ให้ตาเลิกทำ YouTube นะครับ มันเป็นเรื่องภายในครอบครัวเขาอย่าเข้าไปเสือกอย่าเข้าไปยุ่ง นะครับนายสาวผมแดง ไม่ใช่คิดว่ามีเงินแล้วคุณจะทำอะไรก็ได้ผมเพิ่งทราบข่าวมาจาก นะ รู้แล้วอึ้งเลยนะครับนะ ที่แท้ครับคนนี้ครับเป็นคนที่เข้ามาวงการชีวิตนะครับอีสำลี ได้ทุกอย่าง เข้ามานู่นเข้ามานี่เข้ามานั่นนะครับล่าสุดจะเอาเงินให้ตา200,000ให้ตาเลิกทำ YouTube ให้ตาอยู่มะเมาะไม่แม่อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นไม่ใช่ว่ามีเงินแล้วจะฟาดหัวใครก็ได้ แต่ มันช็อกตรงนี้ครับช็อกตรงที่ น้าไหลไม่รับครับ ตาไม่รับครับ ถ้าเป็นคนอื่นเห็นแก่เงินรับไปครับรับครับ ตั้ง200,000เงิน200,000เยอะไหมครับเยอะนะครับ เงิน200,000ไม่ใช่น้อยๆนะครับ เยอะนะครับ ถ้าเป็นคนที่เห็นแก่เงินนะครับ เขารับไปแล้วครับ แต่นี่มันก็ทำมันก็พิสูจน์ให้เราเห็นว่า เอาเว้ย น้าไหลมันก็ไม่รับเงินว่ะ ก็ที่เป็นสิ่งที่ดีนะ มันทำให้เราเห็นว่าตาไม่รับเงิน ตาไม่เห็นแก่ตัว น้าไหลไม่เห็นแก่ตัว นะครับมันก็ชี้ชัดได้ว่า สองคนเนี้ย ตากับน้าเนี่ยไม่ได้เห็นแก่เงิน แค่เงิน200,000ที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะเอามาฟาดหัว คุณจะเอาเงินมา200,000มาให้เขาเนี่ยมาฟาดหัวเขาเนี่ย นะครับคุณจะคิดว่า เงิน จะซื้อคนนู้นคนนี้ได้ไม่ใช่ เงินจะบงการคนนู้นคนนี้ก็ไม่ใช่ นะครับ แล้วครับตอนนี้ออกมาแฉกันสนั่นโซเชียลไอ้สิครับถึงพฤติกรรมของ สาวผมแดง พูดง่ายคือเหมือนเป็นแม่ของอีสำลีนะครับนะสำลีก็คลั่งไคล้โอ้โหน่าดู นะครับแล้วก็ออกมาปกป้องสุดชีวิตนะครับ ดีครับตากับน้าไม่ได้เห็นแก่เงินเหมือนอีสำลี ในนิทานเรื่องนี้ ไม่ใช่แล้วก็ขอไปขอโน้ตบุ๊กขอโน้ตบุ๊กผมเห็นสภาพแล้วผมสมเพชนะครับ คำว่าสมเพชต้องใช้กับตัวละครตัวนี้ครับตัวละครที่ชื่อสำลี สมเพชครับอะไรก็จะขอ เขาไปหมด ขอเขาไปทุกเรื่อง หน้าด้านขอ นะครับอีกคนหนึ่งก็หน้าด้านให้ แม้กระทั่งโน้ตบุ๊กนะครับ ยังไม่มีปัญญา ที่จะซื้อเองไปขอเงินเขา ดูความหน้าด้านของคนครับ แบบนี้เขาเรียกขอทานไหมครับ พี่น้องประชาชน แบบนี้เขาเรียกขอทานไหมครับ ผมทราบข่าวเรื่องนี้มาผมอึ้งเลยครับเรื่องที่จะเอาเงินมาให้ตา200,000ปิดช่อง แล้วไปขอโน้ตบุ๊กไปขอเงินเขาซื้อโน้ตบุ๊กไปขอเงินเขาซื้อนู่นซื้อนี่ ผมรู้แล้วผมแบบแม่งเฮ้ย ทำไมผู้หญิงคนนี้ทำได้ขนาดนี้ มึงไม่อายบ้างเหรอ จะขอทานแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหน ทุกวันนี้ก็มีพฤติกรรมขอทานแบบนี้อยู่เรื่อยไปในนิทานเรื่องนี้ครับ นิทานเรื่องนี้นะครับสอนให้รู้ว่าคุณต้องทำมาหากิน การที่เรามีชื่อมีเสียง อยู่ในโซเชียล หรือ การสูญเสียของคุณเนี่ย ซึ่ง ได้โดยมายังไงผมไม่รู้หรอกแต่การที่คุณมาทำแบบนี้การที่คุณมาขอคนนู้นขอคนนี้มันไม่ใช่ ไม่ใช่ครับ อย่าหาทำนะครับ อย่าหาทำ คุณจะเอาเงินไปฟาดหัวคนนู้นคนนี้ไม่ได้ อันนี้ต้องขอชื่นชมตาครับที่ไม่รับเงิน200,000จากอีผู้หญิงคนนี้ มันทำให้เรารู้ว่าครอบครัวของตาของน้าแตกต่างจากอีสำลียังไง ครอบครัวตากับน้าไม่ได้เห็นแก่เงิน แต่อี สำลี มันเห็นแก่เงิน ขอแม้กระทั่งโน้ตบุ๊ก ขอทุกอย่าง แบบนี้ครับที่เขาเรียกว่าขอทานหลังบ้าน เอะใจครับทำไมเพจเพิดถึงแฉพฤติกรรมของผู้หญิงคนนี้อย่างหนัก ไมค์ชลาวันก็ออกมาแฉอย่างหนัก ถึงพฤติกรรมของผู้หญิงคนนี้กับชื่อสำลีในนิทานเรื่องนี้ เป็นคนที่ หน้าด้านขอ เมื่อวานนี้มี FC นะครับโอนตังให้ 5,000 หน้าไลฟ์สด ดีใจใหญ่เลยครับเอาหน้าเอาตากระลิกกระลีโอ้โหเก็บทรงไม่อยู่ นี่นะครับคือพฤติกรรมมันเริ่มทำให้เราเห็นมากมายคนที่ไม่เห็นแก่เงิน คนที่เอาลูกมาหากินในนิทานเรื่องนี้ คนนี้ครับที่เอาลูกมาหากินไม่ใช่คนอื่นเมื่อก่อนนางพูดว่านะครับ ว่าพวกเราเนี่ย มาหากินกับการสูญเสียของลูกนาง สุดท้ายเป็นไงครับ สุดท้ายเป็นไงครับ ตัวเองต่างหากครับที่เอาลูกอ้าง ว่าสูญเสียสูญเสียเสียศูนย์เสียศูนย์สุดท้ายก็เอาลูกมาหากินเอาลูกมาบังหน้า แบบนี้เขาเรียกขอทานไหมครับ นี่ครับคืออีขอทานของแท้ ย้ำครับนี่เป็นเพียงแค่นิทานเป็นเพียงแค่อาชญานิยาย เป็นเพียงแค่คอนเทนต์อันนี้จริงไม่จริงผมไม่ทราบเรามาตั้งข้อสันนิษฐานกัน เรามาคุย FC กัน ถ้าไหนเข้ามาพิมพ์ชื่อบุคคลที่3ต้องระวังด้วยนะครับเป็นห่วง FC ครับ เราแค่มาตั้งข้อสันนิษฐานกันอันนี้จริงไม่จริงผมไม่ทราบ นะครับ เพราะฉะนั้น FC ครับนะ เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นตอนนี้กำลังสนุกครับ กำลังสนุกครับ กำลังสนุกครับ FC ครับเงิน200,000ที่จะฟาดหัวตา มันซื้อครอบครัวตาไม่ได้ครับย้ำนะครับเป็นเพียงให้ทานครับ